ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม anomly117 คนดีคนเดิม นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาเล่นตั้งแต่ A ถึง Z ครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกมแรกแล้วครับผม เกมแรกที่เราจะเล่นกันนั่นก็คือ Jailbreak ครับผม เราไปตำรวจกันดีกว่า เฮ้ยได้ให้ผมเป็นตำรวจ skin นี้เลยเหรอ พี่เวอร์ มา ผมพร้อมลุยแล้วทุกคน ผมพร้อมลุยแล้ว แหมใครจะมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไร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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไร ไม่น่าเชื่อถือนั่นเราอะ ไม่น่าเชื่อถือครับผม ต้องตามติดชีวิตเขา เขาน่าจะมาทำอันเนี้ย แล้วผมไป หยุดเขาไว้ก่อน หรือเปล่าไม่แน่ใจกันเอ้ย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 โอเคตำรวจเหมือนกันตำรวจเหมือนกัน รีบอะไรนักหนาวะ <laughs> โอเค เอ็งใครเนี่ยตำรวจเนาะอันนี้โอ้โห ขึ้นไปนั่งไงครับเนี่ย จะบอกว่า villager ไม่ต้อนรับอ่ะ โอ้โห แย่ว่ะ เฮ้ยครับเฮ้ยครับ ได้มา1,200ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เวอร์อีกแล้วเกมเนี้ย โอ้ ไอ้นี่มันจะตามติดชีวิตผมทำไมเนี่ย เฮ้ยต้องการอะไรต้องการอะไรเฮ้ย เฮ้ยต้องการอะไรของมันวะ โอ้โอ้โอ้ innocent innocent skin แปลกๆไม่ได้มีแค่ผมนี่ว่า โอเคเดี๋ยวเราไปตามล่าอาชญากรกันดีกว่านะครับผมเฮ้ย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  เฮ้ยอาชญากรรมมันบุกเลย เฮ้ยอาชญากรรมมันบุกเลยเฮ้ย ดูมันนำนี่อาชญากรแม่งบุกอย่างนี้เลยอ่ะโอ้ กากอาชญากรกากอาชญากรกากอาชญากรแม่งบุกอย่างนี้เลยโอ้ กูบุกไอ้มันมีซุ้มมีเสียงหน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วปืนมันแรงจังวะ แล้วดูปืนผมดิโอ้แล้วดูไปทำโอ้ย ผู้เล่นเป็น innocent แต่ผู้เล่นเป็นอาชญากรนะเว้ย อะไรของเกมนี้เนี่ยโอ้ย เดี๋ยวเราไปตัวต่อกันที่ตัวต่อไปกันดีกว่าครับผม ต่อไปนะผมเราก็มาถึงที่ตัว K King Legacy และผมบอกตรงๆเลยว่าสิ่งที่คนจะได้เห็นอยู่ตอนนี้ครับ ก็คือโลก2นะครับ ไม่ใช่โลก1ด้วย ผมบอกเลยว่าบันเทิงแล้วบันเทิงแล้วงาบันเทิงแล้วงา เออครับเดี๋ยวเราไปรับ quest กันดีกว่านะครับผม ตัว quest ไม่อยู่ไหนเนี่ย โอเคผมใช้ผลแสงอยู่นะ Quest นี้2,600ผม2,500ครับ น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า ใช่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 แล้วมันอยู่ไหน โอเคครับตรงนี้ครับ ภาษาไทยแม่ง ปวดหัวกับภาษาไทยครับผม เดี๋ยวเราจะมารับชมการต่อสู้สุด MVP ของคุณ anomly117 หรือคุณแบทกันนะครับ Legacy Trader ผมจะสุ่มผลไม่ใช่จะเทรดผลครับ โอเค ซื้อมาทั้งหมด10อัน Copper Key 250โอเคครับผม Iron Key ซื้อได้มี gem ไหม ผมมี80 gem นะ80 gem นะครับผม โอเค เดี๋ยวเอามาทำสุ่มผลกันเอ้ยไม่ใช่สุ่มเอ้ยสุ่มแล้วสุ่มผล ทีละผลแล้วกัน เฮ้ยเอ้ย ผล love โอเคเดี๋ยวทำให้มันทีเดียวจบจบ ผม open 10ไม่ได้ละ Spike ผม bomb bomb Spike Shadow Shadow ไว้เฮ้ย Shadow ในเกม Blox Fruits แม่งโกงนะแต่ในเกมนี้มันคนละเรื่องเลย Spin อะไรเนี่ย คอเล็กไว้ เก็บไม่ได้ด้วย เคผลสุดท้ายต้องนี้แล้ว bomb โอ้ย Legacy Trader ได้รอบหนึ่งครับ น่าจะได้นะ Iron Key พอปะ ไม่พอครับผม Copper Key Copper Key นี่พอนะ นะ อันสุดท้ายต้องดีแล้ว สไปโอ้ย แม่งเกมเวนี่ทำผมผิดหวัง ให้ผลนี้หาพ่อมึงอะไอสัตว์สำหรับตัว L เลือกมาแบบนี้นะครับผมสำหรับแบบนี้คือ Liar Table ครับโต๊ะแห่งการโกหกนั่นเอง ครับผม ถามว่าเล่นยังไงเหรอ ก็เกมนี้จะมีโต๊ะนะครับซึ่ง ทุกคนเนี่ยจะได้ไพ่ที่แตกต่างกันไปครับผมพอทุกคนได้ไพ่เนี่ยนะครับผมตามนั้นนะครับ เอ้ยถ้าผมสกรีนอะไรอยากรู้ โอเคครับผมตอนนี้มี6 king ครับผม6 queen 6 ace นะครับผมแล้วก็2โจ๊กเกอร์ นะครับผม ตอนนี้โต๊ะนี้เป็นโต๊ะสำหรับการลง queen ผมมี queen 1อันโจ๊กเกอร์2อันครับผมซึ่งโจ๊กเกอร์มันสามารถลงกับไพ่อะไรก็ได้นะถือว่าโกงมากๆเอาเป็นว่าผมจะตอแหลไปก่อนก็แล้วกันครับผมถ้าตอแหลสำเร็จเนี่ยผมได้เปรียบเลยครับผม ถ้าตอแหลสำเร็จนะครับ
One queen.
โอเคเขาปล่อยผมงั้นผมรอดแล้ว นะครับคุณ โฉโซนะครับผมจากจูจุสุ ไคเซนนะครับผมจากมหาเวทผนึกมารปล่อยผมนะ ถือว่าดีถือว่าดี
Liar.
โอ้ย liar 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 ทำไม liar ทำไม เขาหาว่าคนนี้เขาหาว่าคนเมื่อกี้โกหกครับผมแต่ความจริงแล้วเขาคิดผิดนะ5 king 5 queen 5 ace 2โจ๊กเกอร์ครับผม ผมลงก่อนเลยแล้วผมโอเค เหมือนเดิมครับโกหกไปตาแรกก่อนนะส่วนตาที่สองคือชิวเลย ถ้าเขาไม่สงสัยผมนะ ถ้าเป็นไม่มองเขาเหมือนผมลงปกติ ผมหวานเจี๊ยบอีกแล้วอ่ะทุกคน ผมหวานเจี๊ยบอีกแล้วครับ ไอ้สร้อยคอนั้นคุณนั่นน่ะ โอเค ตาเราละ ลงไป2อันแล้วกัน โอเคครับผม โกหกเหรอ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  โกหกเหรอหนุ่มผมโกหกใช่ปะ เอาเว้ย ไปเลยเว้ย อ๋อขวดได้กินน่ามีแค่ขวดเดียวก็ว่าทำไมเขาออกเลย โอ้ไอเจ้าของห้องแม่งเหลี่ยมนี่ว่า เจ้าของห้องแม่งเหลี่ยมครับผม สัญชาตญาณผมอะ ไม่เคยผิดพลาด <laughs> สัญชาตญาณผมน่ะ ไม่เคยผิดพลาด ไอ้หนู แล้วก็ มาอยู่กับตัว M นะครับผม แล้วมันขึ้นอะไรเนี่ย ออกไป ก็ตัว M ก็จะเป็น Mingle ที่กำลังฮิตในช่วงนี้นะครับผม อย่างน้อย 15 คนเพื่อเริ่มครับผม แต่ตอนนี้เข้ามากันแค่ 9 คน เดี๋ยวเราตัดเข้าสู่ช่วงโฆษณากันก่อนนะครับผม แล้วว่าพวกเองต้องมีเรื่องคุยว่ะ ทำไมพวกเองไม่กดติดตามกันวะ เนี่ยยังไม่ติดตาม 86% ติดตามแค่ 13% ผมว่าพวกเองกันต้องมีปัญหาแล้ว จำไว้นะ เวลากดเข้ามาช่องผมอ่ะ กดติดตามเลย กดไลค์แม่งทุกคลิปเลย คอมเมนต์ด้วย จะไม่คอมเมนต์ก็ได้ โอเคครับ 010 ครับผม ไปครับ
Welcome to the game, players. All players, please step onto the center.
ทุกคนมายืนตรงกลางนี้ที่เป็นม้าหมุนนะ แพลตฟอร์มม้าหมุนเฮ้ย ใครเป็นผักวะ ใครวะอย่าให้รู้นะ ผักมัวซัวตัวหลิงให้หมด ไม่มัวซัวตัว ติดม้าหมุนโอแลกด้วย
Form groups with the specified number of players.
ผมงงมานานแล้วทำไมมันบอกว่าหน้ามาไฟอ่ะ ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่ละ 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 ห้องเดียวอะมากันน้อยๆได้ไหม โอ้ย ออกไป อยู่มาก่อนเว้ย อยู่มาก่อนแท้ๆ
Meet the conditions. Groups with the specified number of players. Players who fail to meet the conditions have been eliminated from the game.
โอ้โห ตายกันอย่างเมามันเลยครับ แล้วก็ชุบอย่างเมามันเหมือนกัน
สี่คนสี่คนสี่คนอ้ายมาสี่คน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 อ้ายมาสี่คน
9คนต่อไปจะเหลือกี่คนกัน ผมมีโอกาสชนะสูงเหมือนกันนะเนี่ย ผมเดานะน่าจะไปน่าจะ5คนครับ อันนี้เดานะ
Groups with the specified number
วิสี่ตายทั้งหมด เยอะเหมือนกันนั่นนะ ตอนนี้เหลือทั้งหมด8คนครับเฮ้ยทำไมเหลือ8อ่ะ อ๋อ ข้อความเก่าข้อความเก่ามันข้อความเก่าใช่ไหมแต่ว่ามีคนไม่รอดคนหนึ่งเมื่อกี้ มีคนไม่รอดคนหนึ่งเมื่อกี้นะ
Four groups with the specified number of players.
Number five นะเอ้ย number five number three ครับผม มาเพื่อนมา ไอ้ชิบแม่ง มีห้องนี้ ห้องนี้ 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 โอ้โห รอดได้ไง เรียบร้อยมีห้อง2คนด้วย
둥글게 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 빙글빙글.
เอาล่ะครับผมตอนนี้พวกเราก็ได้ชนะไปที่เรียบร้อยชนะกัน4คน ถือว่าภูมิใจสุดๆเลยครับผมชนะได้ไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ดีมกันครับชนะละ เย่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 ดีใจจังเลยดีใจจังเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map ตัว N map เอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติธรรมชาติครับผม เอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติทางธรรมชาตินั่นเองนะ ก็ทางน้ำภัยพิบัติทางธรรมชาติมีเยอะแยะครับผม เยอะมากนะ ภัยพิบัติทางธรรมชาติอ่ะ ก็ถือว่าเยอะอยู่กันนะครับอยู่เหมือนกันครับผม โอ้ เกมเนี้ยขึ้นชื่อว่าเป็นเกมที่รับรองเกือบทุกอย่างครับผม ซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้ก็รับรอง skin ผมด้วย
Nice.
ข้างในเป็นใครนะ นี่ข้างในเป็นแบบนี้ครับผม เป็นคล้ายๆกับ skin Easy Jack สมัยก่อนนะ คล้ายๆกันครับคล้ายๆกัน เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้คืออะไรอ่ะเฮ้ย
Toma, toma,
เฮ้ยผมเกี่ยวอะไร มันคือห่าอะไรวะเนี่ย มันบุกมาเหรอ โอ้โห โอ้ยเฮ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 ้ยเลื่อนรถตั้งแต่ก่อนเข้าเกมแล้วเหรอ โอ้โห เกมมันเหลี่ยมนี่ว่า เลื่อนรถตั้งแต่ก่อนเข้าเกมแล้วทุกคน แม่งดูเกมมันทำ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  เกมบั๊กใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ขึ้นที่สูงกันนะผม เฮ้ย ผมรู้ละ ถ้าเกมมันให้เราลงที่ต่ำเนี่ย เราก็ต้องลงที่ต่ำใช่ไหมครับ เรา จะอยู่กึ่งกลาง สมมติว่าภัยพิบัติที่เราต้องรับมือคือภัยพิบัติที่ อยู่สูง สมมติว่าภัยพิบัติที่เราต้องรับมือคืออยู่สูงนะครับผม เราจะต้องลงมา เราจะต้อง เขาสรุปง่ายๆ ถ้า เป็นภัยพิบัติสึนามิ สึนามิเนี่ย พูดตรงๆครับผมว่ามันต้องอยู่สูง ไม่สูงสิ กลางๆครับ เราก็ต้องแบบอยู่กลางๆไปเลย ส่วนถ้าเป็น ภัยพิบัติอะไรแบบเนี้ย ไอเขาเรียกว่าอะไรวะ อุกกาบาตตกเนี่ยต้องอยู่ข้างล่างครับผม เห็นไหมลงมาทัน แต่ผมบอกก่อนนะ ไม่ใช่ลงแบบกระโดดแบบเมื่อกี้นะ ผมลงมาผิดครับ ลงมาผิดวิธีนะ แล้วทำไมผู้เล่นตายกันเร็วจังอะ อันนี้ก็ไม่ทราบครับผม ตกจากที่ คืออยู่ข้างในนี้นะ ที่มันอยู่ตรงกลาง อ่ะโอเคตรงนี้กลางยัง กลางได้อยู่ ลงทันอยู่ ตรงล่างจะปลอดภัยกับชีวิตแล้วคนนี้เขาเป็นไมเคิลแจ็คสันนะครับ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ นี่ตัวผมหลุดเลย คืออะไรอ่ะ What the ออบบี้ แต่คุณกระโดดไม่ได้ เอาไว้หาย เพื่อนหายไปไหนวะ ช่างเถอะ ช่างไปครับ ช่างเขา ไม่เกี่ยวกับเรา อ๋อ อ๋อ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 เข้าใจเข้าใจเข้าใจ แล้วตอนแรกไม่เข้าใจได้ไงไม่รู้ ก็ว่ามีอะไรทำไม เอาเฮ้ย ผ่านเฉย ไม่ได้ตั้งใจด้วยเมื่อกี้ ไปครับไปครับไปครับ โอ้โหท่าเดินแม่ง เอาสุดครับท่าเดินเอาสุด ไปครับไปครับ สวย สวยโอ้ใจเย็นใจเย็น อะไรของแม่งวะเนี่ย เอาจริงหน้าปกน่าเล่นนะแต่เข้ามาจริงที่แบบ เหมือนแมปทั่วไปอ่ะ โอเคครับโอเคครับ ไกลเว้ยเฮ้ย เอาให้สุดอย่าให้ยั้งเอาให้สุดอย่าให้ยั้ง ไปครับไปครับ ชี่ โอเค นอกสนใจปุ่มกระโดดครับผมปุ่มกระโดดก็แค่ปุ่มไร้ค่าปุ่มหนึ่งนะ จะรับแบบนี้นะ จริงมันก็กระโดดได้นะแต่ว่า199 Robux เป็นจำนวนที่ถูกจริงๆเลย แบบนี้ง่ายเว้ย เฮ้ย เฮ้ยทางไหนเนี่ย เอ๊ะ โอเคจะทางจะทางจะทาง แล้วไอ้เหลืองๆตลอดทางนี่มีไว้ทำไมก็ไม่รู้นะ เอาเฮ้ยตกง่ายๆแค่นี้ทำไมเนี่ย เอ้าทำไมผมยืนนี่ได้อะ ฮะ อะไรวะเนี่ย เกมบั๊กเหรอ ไม่รู้อะผมยืนนั้นได้ไงไม่รู้ โอ้ ทำเพื่อเพิ่มความเร็วเฉยๆโหดูเกมมันทำ เฮ้ยสกิด เผื่อไปสกิดครับ สกิดอุ้ยอะไรเนี่ยอุ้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 ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย อุ้ยไปสุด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 อุ้ยเที่ยวตายด้วย โอ้ อย่าตายเลยครับผม เฮ้ยผิด แม่ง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 โอเค ฟิว ต่อไป ครับตัว Q เอาจริงไหมผมว่าตัว Q อ่ะมันมีแค่ map เดียวเว้ยก็คือ map แนวคำถามครับผม ก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยก็แล้วกันนะครับผมแล้วตอนนี้เขาให้ทำอะไรครับโหวตเหรอ VIP เว้ย เอาเว้ยเฮ้ย Winner World Food อาหาร เอาอะ เขาให้ทำอะไรครับเนี่ย อ๋อ โอเค โอเค เฮ้ยอะไรเฮ้ย ไม่รู้ โทษโทษ ครับแบบนี้เรากระโดดได้เอา โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยโอ้เกือบแล้ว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  โอเคโอเคไม่ค่อย ไปครับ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 โอ้โหโอ้ยไม่ทัน โอ้ยเขาเหลี่ยมผมอ่ะ ผมก็นึกว่าเขาถูกซะเนี่ย โหอุตส่าห์เชื่อ เอาซะเสื้อชนิดเลย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยข้ามไปเลย โอเคครับผม speed up yeah มีความเร็วเพิ่มขึ้นครับทุกคน yeah เอาเรื่อง โอเคครับเคลียร์ให้เพื่อนเรียบร้อยโอเค เอาแบบกำแพงได้ไหมอะ ว่ากำแพงสนุกกว่า แฟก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  แฟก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 เพื่อนแฟกธงอ่ะเพื่อนรู้จักธงป่ะเพื่อน เพื่อนธงธงเพื่อน ธงมีให้โหวตนะเพื่อน เพื่อนโหวตธงนะเพื่อนธงมีให้โหวตนะเพื่อน เฮ้ยน่าจะได้เล่นธงมีโอกาสอยู่ เย้ โอเคครับผม โอโซโวโอเคครับโอเคครับ โอเค เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย ค่อยๆไปแบบค่อยๆ โปแลนด์โครเอเชีย เรียบร้อย โอเคคลิปนี้จบเอ้ยโอ้โห แบบนี้จบอย่างนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปต่อที่ตัวต่อไปเลยนะครับ A B C D F G H I J K L M N O P Q R ครับผม หัวคมๆกันเลยน้องมา 1-1ครับผม เอาเว้ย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  เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ย พร้อมแล้วสู้ใครเอ่ย อ๋อคนนี้นี่เอง แกไม่รอดแน่ แต่ผมพูดเล่นผมมันไม่รอด เฮ้ยมีแค่2อันให้เลือกเองเหรอ อารีนาแล้วกัน ต้องเอาจริงหน่อยนะครับต้องเอาจริงหน่อยนะเฮ้ยเราเล่นกับเวลหนึ่งเอ้ย หวานเจี๊ยบ แกล้งมือใหม่สนุกนะ เฮ้ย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 แต่ถ้าเขามีประสบการณ์การยิงปืนก็ไม่ธรรมดานะ โอเคครับผม โอเคครับผมแล้วจะซูมทำไมเมื่อกี้ ไม่เข้าใจ อ๋อผมนึกว่าปุ่มยิงมันอยู่ตรงนี้อ๋อ ใช่ครับผมจำปุ่มยิงผิดว่ามันอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะผมเคยเล่นไงแต่ผมไปจำตำแหน่งผิดนะ เฮ้ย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 เขามีประสบการณ์แบบยิงปืนแน่เลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกระสุนกระสุน กระสุนเฮ้ย เฮ้ยเรามือเปล่าอยู่เฮ้ย โอ้ย มือเปล่าโอ้ยก็ว่าทำไม มือเปล่าอ่ะเอาไว้ใช้กระโดด double jump สวยครับผม ประสบการณ์อ่ะสู้ฝีมือไม่ได้หรอกไอ้น้อง ประสบการณ์สำคัญกว่าฝีมือครับผม เอารอบสุดท้ายเหรอ ยังจะมีอีกรอบอีกเหรอโอ้ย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  เฮ้ยผมตัว S ผมเลือกมาเป็น map ที่ชื่อว่า Super Golf ครับผม โอเค เล่นกอล์ฟกันครับเล่นกอล์ฟ หน้าจอหน้าจอ ไปครับไปครับ เอาเว้ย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 เฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ย เอาเว้ยเปิดมาก็นำเลยเว้ย โอเคครับผม ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่ายังดีกว่าคนอื่นละมั้ง เกมเพิ่งเริ่มไปได้ไม่นานซะด้วยหวานเจี๊ยบ ถ้าเกมซึ่งเริ่มได้ไม่นานผมมีสิทธิ์ครับ แค่นี้มันยากตรงไหนเนี่ย เพื่อนคนนู้นอะแค่นี้มันยากไหน โอ้มือใหม่แน่เลย โอ้สงสารคุณแมรี่มากเลยครับ โหแพ้มือใหม่ แพ้มือใหม่คนเมื่อกี้ <laughs> สักทีครับผม จริงผมควรลำดับสูงกว่านี้หรือเปล่า ฮะ83โอ้แรงไปครับ15 50โอ้ยเบาไปเบาไป50 6 71ครับผม สวยครับ สวยครับ36ครับอ๋อโอเคโอเคโอเค ต้องเข้าแล้ว Friday at the bed <laughs> ชื่อโคตรตึงอ่ะ อุ้ยคนนี้ก็ลูกกอล์ฟดีเว้ย อ๋อเข้าได้2รูเลยเว้ย สวีทเลมอนทำไมคนที่เข้าช้ามีแต่คนลูกกอล์ฟสวยๆอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ เอา Friday at the bed โห อะไรวะเนี่ย สมชื่อจริงๆเลยครับ คือถ้าผมเข้ามาเร็วกว่านี้นะ คอยดูเหอะ86แรงไป ไม่ผ่านสักทีโว้ย โอเค โอ้สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดซับด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับผม
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을.